อันนี้ให้ให้ให้เขาทำนาแบ่งเหรอ
ค่ะ ก็ ถ้าทำถนนก็ทางเส้นที่เราเดินตรงนี้ค่ะทำถนน
ถ้าทำถนนก็ต้อง
แปลงข้างข้างค่ะข้างในสุดนี่ประมาณสองงานกว่า แต่ว่าแปลงที่เราจะจัดล็อกข้างหลังตรงนี้ค่ะ มันตกอยู่ล็อกละประมาณร้อยหกสิบเมตร เอ้ยร้อยหกสิบตารางวา ถนนกว้างหกเมตรนะคะ
มันมีเท่าไหร่สี่ไร่เท่าไหร่
สี่ไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวาค่ะ
สี่ไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวา โฉนดคุดแดง ข้างหน้ากว้างกว้างเท่าไหร่นะ
ข้างหน้ากว้างอยู่หกเมตรตัวนั้นอีกสามสิบประมาณแปดสิบกว่าเมตรค่ะ
ประมาณแปดสิบ
ข้างหลังนี่เจ็ดสิบกว่า
แปดสิบ กว่าเมตรเนาะ
คือถนนทางเข้ามันจะมีอยู่สองเส้นทางค่ะด้านหลังสุดก็เป็นถนนนะคะ น้ำไม่ขาดค่ะน้ำเต็มตลอด
อันนี้ถึง แปลงนั้นใช่ป่ะที่น้ำขังนั้นใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แปลงด้านในสุดตรงนี้ค่ะมันจะมีอยู่ สองร้อยหกสิบกว่าตารางวา จะมีสระน้ำอันหนึ่ง
มีสระน้ำด้วย
ค่ะ แล้วถ้าเกิดสร้างมาก็จะสร้างบริเวณนี้
ตอนนี้ถนนข้างหลัง
อันนี้มีถนนข้างหลังค่ะ นี่
อ๋อนี่ถนนข้างหลัง
ค่ะฝั่งนี้จะเป็นเขตของแม่กาเอ้ยแม่บ้านบ้านหวาย
นี่ทางไปออกทางเลี่ยงเมืองนะ
ใช่ค่ะ ออกทางนู้นได้ โซนฝั่งนี้เป็นเขตของจำปาหวาย ฝั่งนู้นเป็นแปลงจัดล็อกแบ่งขายนะคะ
นั่นแหละ
ตรงนู้นค่ะ
นั่นของใครนะ
น้องเขารู้สึกจะทำเกี่ยวกับการปลูกผักออร์แกนิกค่ะ จากจุดนี้ไปถนนเอเชียแค่หกร้อยเมตรนะคะ
อืม
ห่างห่างจากตลาดแม่ต๋ำประมาณ กิโลกว่าได้นะ
โอเคโอเค จากแม่ต๋ำตลาดแม่ต๋ำกิโลกว่า ห่างจาก ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ ประมาณหกร้อยเมตรนะ
หกร้อยเมตรค่ะ ข้างหน้าเป็นถนนของทางเทศบาลเมืองนะคะ จะมีการ ทำเป็นถนน
ถนนนี้ข้างหลังถนนข้างหลังไปออก
ถนนซีเมนต์ค่ะ
ทางเลี่ยงเมือง อุบาลี